It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ เป็นวันเกิดของยูทูบเบอร์ของคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพี่ฟางโกะ OK นั่นเองนะครับ ก็ในวันเกิดปีนี้นะครับสามวันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ และผมก็อยากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ฟางโกะมากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไปติดตามผลงานของพี่ฟางโกะเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดพี่ฟางโกะเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube นะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลพี่ฟางโกะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้พี่ฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to พี่ฟางโกะ OK Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ฟางโกะครับ ถ้าเกิดผมกับพี่ฟางโกะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แล้วถ้าเกิด ผมมีไอเดียคือปีหน้าผมจะไปเป็นทหารก่อนนะครับพี่ฟางโกะครับ แล้วถ้าเกิดผมจบเป็นทหารเมื่อไหร่ ถ้าคลิปนี้มียอดดู หนึ่งพัน วิว แล้วก็ยอดไลค์สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์ ผมจะทำคอนเทนต์เป็นแฟนและออกเดทกับพี่ฟางโกะหนึ่งวันนะครับ ถือว่ามาเป็นคอนเทนต์ที่แบบผมอยากจะลองทำมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดพี่ฟางโกะดูคลิปนี้ดูก็ถ้าเกิดสนใจก็มาบอกผมได้เลยนะครับ หลังจากจบเป็นทหารก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแน่นอนครับ ขอยอดวิว หนึ่งพัน วิว แล้วก็ขอยอดไลค์สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์นะครับ ผมจะทำแน่นอนครับทุกๆคนครับ แล้วถ้าเกิดผมกับพี่ฟางโกะได้เจอกันจริงๆผมก็คงอาจจะแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ดีใจจนแต๋วแตก ดีใจจนแต๋วแตก
ดีใจจนแต๋วแตก
จนแบบพูดไม่ออกเลยนะครับ หวังว่าผมกับพี่ฟางโกะก็คงได้เจอกันสักครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
What the
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากผมจบเป็นทหาร ถ้าคลิปนี้มียอดดู พัน วิว แล้วก็ยอดไลค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์ ผมจะทำคลิปออกแดดและเป็นแฟนกับพี่ฟังโกะหนึ่งวันนะครับ ก็ขอยอดไลค์แล้วก็ยอดดูด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ของพี่ฟังโกะกันด้วยนะครับ
Happy birthday to you.
ทุกๆคนครับ
Happy birthday to you. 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 Happy.